ตอนนี้ชาวสวนปาล์มเนี่ยถือว่าเป็นเวลาทองนะคะ เพราะว่าราคาผลปาล์มเนี่ยเป็นราคาดี แต่สำหรับผู้บริโภคต้องรับมือค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีรายงานนะคะว่าราคาน้ำมันพืชเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยค่ะในพื้นที่เขาบอกว่าราคาแพงขึ้น อย่างที่จังหวัดตรังบอกว่าขาดตลาดแล้วค่ะ จากการสำรวจราคาน้ำมันพืชในช่วงที่มีราคาแพงนะคะ ทั้งที่ห้างท้องถิ่นขนาดเล็กและห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่จะพบนะคะว่าชั้นวางจำหน่ายน้ำมันพืชนะคะที่ว่างมากขึ้น ก็คือขาดตลาดนะคะคุณผู้ชม นางสาวสุภากิจเกลี้ยงสงพาณิชย์จังหวัดตรังระบุว่า จากการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ราคา แล้วก็การจำหน่ายน้ำมันพืชในห้างต่างๆ ก็พบว่าราคาน้ำมันพืชปรับราคาสูงขึ้นทุกยี่ห้อทุกประเภทนะคะพนักงานให้ข้อมูลนะคะ น้ำมันพืชประเภทถั่วเหลืองทางห้างเนี่ยสั่งมาจำหน่ายเพียง 2 ยี่ห้อเท่านั้น ขนาดบรรจุขวด 1 ลิตร ก็เริ่มขาดมาประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ ทางบริษัทผู้ผลิตที่แบ่งโควต้าขายมาให้เขาบอกว่าขายให้แค่ 50 ลังต่อเดือนเท่านั้น ก็เลยไม่พอขาย ส่วนสินค้าล็อตใหม่ที่จะสั่งในเดือนหน้าก็ไม่ทราบนะคะว่าจะมีการปรับราคาขึ้นอีกหรือไม่ส่วนน้ำมันปาล์มก็ขาดแคลนเช่นกันค่ะ จากเดิมที่บอกว่าเคยสั่งครั้งละ 300-400 ลัง แต่ตอนนี้ไม่มีขายให้แล้วนะคะ ทางห้างจึงแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อจากยี่ปั๊วมาขายให้แทนค่ะ
เขาไม่ผลิตเพราะว่าคือเขาไปทำขวดใหญ่ไว้ก่อนนะคะ น่าจะอย่างนั้น
วางเท่าไหร่มีได้อะไรคนขายเท่านั้นไปเลยไม่มีแล้วค่ะ
โอ้พูดไง
แต่ถ้ากับพวกน้ำมันพวกนี้เราก็ซื้อจากยี่ปั๊วนะเขาไม่ส่ง
อ๋อต่อมาจากหยิบปั้วเลยไม่ได้มาจากโรงงานเลย
ใช่ค่ะ ไม่จากโรงงานค่ะเขาไปโปะก็มาแค่นั้นแหละได้แต่ไหนก็เท่านั้นนะคะช่วงนี้
แล้ว โอ้แล้วนี่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหนคะ
ก็ยัง ไม่กำหนดมาเลยค่ะ
มันแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมต่อลัง
เยอะตอนนี้น้ำมันพวกนี้เยอะค่ะ
ลังหนึ่งต่อมา
เยอะแล้วพยายามตึงราคาไว้
แต่เราต้องตรึง
ตึงราคาให้ลูกค้าเพื่อได้ของถูกมากที่สุดนะคะไม่งั้นที่อื่นไปดูที่อื่นก็60
เออ
บาทยังขายเลยนะที่อื่นเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ยังขึ้นเลยแต่เราไม่ให้ลูกค้าทำอย่างนั้นนะสงสารเขาเฮียบอกว่าอย่าขึ้นเยอะ
เออ ขึ้นมาเยอะไหมหมายถึงจากต้นทางนะ
เยอะเยอะเยอะนี่เราขายไม่ได้กำไรเลย
จริงๆถ้าเกิดขายจริงๆมันต้องราคาเท่าไหร่แบบขายจริงๆนะคะเราไม่ตรึงราคาให้
อ๋อประมาณ 59 58 บาทนั่นแหละค่ะถ้าขายจริงๆเนี่ย
ชาวบ้านนะ
ถ้าขายจริงๆมีกำไรก็ต้อง 58-59 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาขายอยู่ที่ 54-55 บาทสำหรับน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันปาล์มขวดคุณผู้ชม ถ้าปกติถ้าขายตามราคาที่ต้นทุนมาจริงๆเนี่ยอยู่ที่
ครับครับ
61-63 บาทต่อขวด แต่ว่าตอนนี้หน้าร้านเขาขาย 58-59 บาทต่อขวดนะคะ ส่วนน้ำมันปาล์มที่บรรจุถุงเนี่ยขายถุงละ 57 บาททั้งหมดเนี่ยทางห้างบอกว่าไม่ขายยกลังนะคะ เพราะว่าต้องการกระจายสินค้าให้ถึงมือประชาชนที่เป็นครัวเรือนค่ะ ขณะเดียวกันกรมการค้าภายในก็เริ่มเปิดจุดจำหน่ายน้ำมันปาล์มบรรจุขวดราคาประหยัดนะคะเขาบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยจะขายขวดละ 49 บาท เป้าหมาย 3 ล้านขวด เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน และก็ลดภาระค่าครองชีพ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็จะหมุนเวียนไปในตลาดต่างๆ และสถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการ เบื้องต้นจะเริ่มขายในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็จะกระจายไปยังพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำมันปาล์มขวด กรมการค้าภายในคาดว่าหลังจากที่ผลผลิตปาล์มน้ำมันจะเข้าสู่ระบบเพิ่มขึ้นตั้งแต่มีนาคม 2568 เป็นต้นไป สถานการณ์เนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แรงกดดันต่อราคาน้ำมันปาล์มขวดก็จะลดลงตามไปด้วยนะคะ ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของทอด แล้วก็ปรับราคาขึ้นไปก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม ครับ
พอราคาน้ำมันปาล์มลดลง ราคาจะปรับลงด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อืม รอลุ้นรอลุ้นนะครับ